ตอนแรกคิดว่าเป็นคอนเทนต์อ้าวเรื่องจริง
เออ ครับ
อีกเหตุการณ์หนึ่งนนทบุรีก็ตามหาแต่ไม่ใช่คนหายนะครับตามหาคนฆ่าคนตายและใครตายคนตายเนี่ยเป็นถึงอดีตทหารผ่านศึกครับ โหดมากฆ่ายัดใต้ทางด่วนศรีรัตน์เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ในท้องที่ของตำรวจภูธรปากเกร็ดคือนนทบุรีนะครับมีคนตายใต้ทางด่วนศรีรัตน์ช่วงรอยต่อก็คือแจ้งวัฒนะมุ่งหน้าไปงามวงวานอยู่ที่ปากเกร็ดนนทบุรีคนตายคือลุงวิชาญจวงพลงามอายุ59ปีเป็นอดีตทหารผ่านศึกตามรายงานสภาพศพเนี่ยให้ดูไม่ได้สภาพศพโดนของแข็งทุบทำร้ายทุบแรงขนาดไหนทุบหน้าบุบกะโหลกยุบหัวแตกเลือดอาบเลือดท่วมไปทั้งตัวเลยนะครับและจากนั้นเข้าใจว่าคนก่อเหตุเนี่ยไม่น่าจะมีน้อยกว่า1คนนะน่าจะมี2คนเป็นอย่างน้อยครับเหตุการณ์นี้ก็หลบหนีไปลุงประเสริฐเนี่ยเป็นคนที่เห็นเหตุการณ์ ลุงประเสริฐเนี่ยเป็นคนที่เห็นหลังจากที่เขาตายไปแล้ว
หรือถ้าเขายังไม่เลิกกันยังไม่หย่าอย่างเป็นทางการเป็นผู้หญิงนอกจากสวยแล้วต้องมีสมองนะ
แต่ดูเธอไม่สะทกสะท้านนะดูภูมิใจดูภูมิใจกับสิ่งที่ตัวเองพิมพ์ลงไปในโลกโซเชียล
ไม่รู้สึกอะ
ค่ะ
นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวพาไปดูคำว่ามนุษย์ป้าบางทีไม่ได้มาเพราะช่วงวัยแต่มันเป็นเพราะพฤติกรรมนะครับแล้วเสียงแตรเนี่ยมันสะกิดมนุษย์ป้าได้เป็นอย่างดีเลยนะขับรถมาเร่งเครื่องนะครับคุณผู้ชมแล้วปรากฏว่าหนุ่มสาวคู่หนึ่งเขาเป็นแฟนกันเขาก็กลัวว่ามันจะเกิดอันตรายหากไม่มีการบีบแตรเตือนก็เลยบีบไปปีนปีนปรากฏมนุษย์ป้าหัวร้อนทันทีฮะจอดรถปาดแล้วก็ลงมาไม่กลัวกล้องที่อัดอยู่นะครับเอื้อมมือไปแล้วก็ตบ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 หน้าสาวคนที่ถ่ายคลิปครับ
มันมองคนละมุมนะไอ้มุมที่เด็กตีกันนักวัยรุ่นตีกันก็ไม่ควรจะโดนจัดการอ่ะ
ค่ะ
ครับ
แต่พี่อสเองก็อาจจะดูแล้วดูแอะ
เกินกว่าเหตุหรือเปล่าด้วย
กลางๆเหมือนกัน ครับ
เดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมช่วงหน้ากลับมาลงใต้ดูสุราษฎร์ธานีกันหน่อยไม่รู้ว่าน้องๆสาวทอมกลุ่มนี้ไปเก็บความป่าเถื่อนออกมาจากไหนรวมแก๊งกันแล้วไปกระทืบน้องม.2 ฮะหมันไส้กันเรื่องอะไรพักสักครู่เดียวครับ
ไม่เอาแล้ว
บ้านหอมสะอาดเหมือนกลิ่นดอกไม้ธรรมชาติ ใหม่ Wish Nature Power ที่มีความหอมจากไฮยีน ให้พื้นสะอาดและหอมสดชื่น ใหม่ Wish Nature Power พลังสะอาดหอมเหมือนกลิ่นดอกไม้ธรรมชาติ
การที่คุณใส่ใจลงมือทำเพื่อตัวคุณเอง และดื่มเมจิไฮโปรตีน นั่นแหละใช่แล้ว โปรตีนสูง 28 กรัม ไม่เติมน้ำตาลทราย ไขมันต่ำ เมจิไฮโปรตีน สนับสนุนให้ทุกคนใส่ใจตัวเอง ใหม่รสกาแฟ
นี่เลย ยาแก้ไอตราเสือดาวรสน้ำผึ้งผสมมะนาว แก้ไอขับเสมหะ ชุ่มคอ ยาแก้ไอต้องตราเสือดาว
ยาแอทิลแอลกอฮอล์ใช้ทำความสะอาดบาดแผลฆ่าเชื้อโรคแอลกอฮอล์แอลซอฟ
ตราเสือดาว
ฉลากสีฟ้าอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
มาไลฟ์สดกันตัดผมมาไม่เข้ากับหน้าไม่เซลป่ะ รอผมยาวกว่านี้ก่อน ใช้ตันตึงเลย มี Active Infusion ไบโอตินวิตามินช่วยให้ผมแข็งแรงขึ้น 5 เท่า มันแล้ว มาสะบัดผมยาวกัน ใหม่ วิตามินบูสเตอร์ สวยเร็ว ติด speed
ใหม่ครีโมช็อกโกครัชสตรอเบอรี่ อร่อยหลายชั้น กับแท่งช็อกโกแลตบาร์ซอสรสสตรอเบอรี่และเคลือบด้วยช็อกโกแลตครีโมช็อกโกครัชอัพฟิลฟินทุกชั้น
ค่าบริการวันนี้เท่าไหร่ครับ
ฟรีทุกอย่างครับ Carrier ดูแลฟรี 3 ปีเต็มแถมรับประกันอะไหล่ทุกชิ้นส่วน 5 ปี คอมเพรสเซอร์ 10 ปี Carrier Copper
เมื่อเริ่มมีเสมหะ อาจส่งผลมากกว่าที่คุณคิด ใช้แนกลงมีตัวยาอะเซทิลซิสเตอีน 600 มิลลิกรัม ละลายเสมหะอย่างมีประสิทธิภาพ ใช้แนกลองผลิตจากเยอรมนี
ค่าบริการวันนี้เท่าไหร่ครับ
ฟรีทุกอย่างครับ Carrier ดูแลฟรี 3 ปีเต็มแถมรับประกันอะไหล่ทุกชิ้นส่วน 5 ปี คอมเพรสเซอร์ 10 ปี Carrier Copper
ดื่มเนสกาแฟ Blend and Brew กาแฟที่ mix มาอย่างลงตัว หอมกลมกล่อม แล้วออกไปสนุกกับความแตกต่างที่ลงตัว เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้ใครอีกหลายคน พวกเราดื่มเนสกาแฟซองนี้เท่านั้น
เทพไทยมีสูตรช่วยลดการเสียวฟันด้วยส่วนผสมของสมุนไพรและโพแทสเซียมไนเตรต จากการทดสอบพบว่ารู้สึกช่วยลดการเสียวฟันได้ดี สุขภาพช่องปากก็ดีดีหลอดหนึ่งใช้นานจนลืมคุ้มจริง ๆ ค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
เทพไทย
นี่คือพรีเซนเตอร์ที่อายุน้อยที่สุดของตราเด็กสมบูรณ์ แล้วน้องเขาอยากจะขายของเอง อะไรนะ พี่ๆใจอ่อนไปซื้อกันหรือยังครับ น้ำปลาแท้ตาเด็กสมบูรณ์กลิ่นหอมปลาทะเลแท้ ไม่ฉุนไม่คาว อร่อยโดด
ไออาปาเช่
ยูสิจะไม่พูดอะไรหน่อยเหรอ
ยาแก้ไอตราอาปาเช่และยาแก้ไอตราอาปาเช่สูตรผสมมะขามป้อมบอกแล้วไงไออาปาเช่
กันแดดละลายหมดแล้ว โอ๊ยเหนอะ กันแดดไม่เหนอะต้องนี่ซิตรากันแดดแตงโม สูตรเย็น ผสานไฮโดรคอลลาเจนวิตซีซึมไว ไม่เหนียว ผิวดูใสใน 5 วัน SPF 50 พร้อมสูตรใหม่ กันแดดบลูเบอรี่
โอ้เยอะได้อีก
เล่เพิ่มปริมาณ
เยอะขึ้นจุใจคุ้มเกิน เพิ่มมาเยอะก็จ่อยได้อีกเยอะเลย เพิ่มปริมาณเยอะขึ้นจุใจ ราคาเดิมไปซื้อเลย
คุณอาจเลี่ยงฝุ่นและมลภาวะไม่ได้ แต่คุณลองใช้ Downy Garden Bloom ได้ ด้วยเทคโนโลยี anti-dust ช่วยปกป้องเสื้อผ้าจากฝุ่นมลภาวะ ให้คุณสดชื่นได้ทั้งวัน
ต้องดาวนี่การ์เด้นบลูม
งานเสร็จแล้ว
โฟมอสโอเมก้าสูตรใหม่ มี DHA เพิ่มขึ้น 60% โอเมก้า 369 ผสมใยอาหาร PDX
ให้แม่ครับ
โฟร์โมสโอเมก้า369
คิดว่าแข็งแรงแล้วใช่ไหม แล้วเหงือกและฟันคุณล่ะ แข็งแรงหรือเปล่า ใหม่ Colgate Total Plaque Relief ช่วยลดคราบพลักได้ดีกว่าถึง 3 เท่า เพื่อให้เหงือกและฟันดูแข็งแรงยิ่งขึ้น ใหม่ Colgate Total Plaque Relief
สนับสนุนโดย สาหร่ายเคลือบทอดกรอบสไตล์เกาหลี ว้าว บูก้าชิป ทะลุกรอบความอร่อย สายไฟฟ้าฟูลเลอร์ มาม่าโจ๊กครับรสมาม่าต้มยำกุ้ง และรสมาม่าหมูสับ แม่เดียวกัน อร่อยเหมือนกันเป๊ะ สบู่เบนเน็ต C&E ผิวดูสว่างใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัดยอดขายอันดับ1 9 ปีซ้อน
7:50 น.หน้าจอทีวีฮะขยับไปที่จังหวัดสมุทรปราการเกิดเหตุการณ์ดุเดือดเลือดพล่านเกิดขึ้นเติมน้ำมันอยู่ดีกลายเป็นน้ำมันเดือดเลือดสาดครับเติมน้ำมันอยู่ดีเติมน้ำมันยังไม่เต็มถังเลยนะอยู่ดีๆมี6หนุ่มโรงงานบุกทะยานเข้ามากระทืบกระทืบกระทืบแล้วปิดกระจกไว้มันเปิดประตูพอเปิดประตูแล้วเอาหน้าเข้าไปคราวนี้ก็ยกตีนเข้าไปด้วยคราวนี้เลือดท่วมปั๊มน้ำมันครับ เห็นชุดดำ
อืม
เห็นรู้สึกไม่สบายใจได้เพราะทุกคนเวลาขับรถอ่ะเราจะคือคนถูกที่สุดบนโลกใบนี้
<chuckles>
เราจะไม่รู้สึกว่าเราผิดอ่ะ
เออ
แม้เราจะผิดก็ตามทีนะฮะแต่เรารู้สึกโกรธไม่ได้โกรธได้แต่ไปทำร้ายร่างกาย
ไม่ได้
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 ลงจากรถลงมาอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เลยอ่ะ
ไม่ได้เลย
อืม
มีความผิดตามกฎหมายทันที
หรือว่าลองปรับเปลี่ยนมุมมองไหม
ทำไม
พอแบบบีบแตงแป้งคิดก่อนผิดอะไรวะเนี่ยเราผิดอะไร
เออ
เราควรคิด
แล้วก็แค่ระวังไงต่อไปแค่นั้นเองอ่ะ
จริงๆดีซะอีกนะคือจะออกจากซอยอะ
มีคนเตือนอ่ะ
เออเพราะถ้าเกิดชนโป้งเข้าไปคุณเสียเวลานะ
สวยเลยนะ
อีลอน
อืม
มัสก์ผมคำแนะนำของผมเนี่ยเปลี่ยนเสียงแตรของคุณ
เอาเปลี่ยนเป็นเสียงอะไรดีอ่ะ
เออ
ระวังหน่อยเจ้า
<chuckles>
ใจเย็นเย็นครับพี่น้อง
ชนแล้วป่านนั้นอ่ะ
ใจเย็นครับใจเย็น
เออพอบีบแตรปุ๊บพี่ไม่ชอบ
เออ
วิ่งไม่ชอบ
เออ
ว่าเนี่ยเสียงเนี่ยจะโดนทะเลาะ
เหรอ
จะยิ่งหนักกว่าเดิม F เอ้ยอันนี้เป็นระดับเวล
อ๋อ
FM นี่ไม่ห้ามใส่นะ
ค่ะ
ครับ
อีลอน มัสก์ไม่ต้องไปยุ่งกันเลยนะฮะ
อืม
อย่าเพิ่งละสายตาจากหน้าจอทีวีเชิญต่อเพราะว่ารอบนี้หุบยิ้มทันทีมีฆ่ากันตายตอนต้นรายการรายงานเรื่องของประกวดนกกรงหัวจุก
ค่ะ
เออ
ยิงกันตายรอบนี้ประกวดควายตายหนึ่งฮะ
ครับ อืม
เต็มที่แล้วครับ ครั้งที่สองแล้ว